ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการตัดต่อวิดีโอภายใน Panel Timeline กันนะครับซึ่งเราจะใช้เครื่องมือหลักๆที่อยู่ภายใน Panel นี้เพื่อที่จะทำการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มต้นกันทีละเครื่องมือที่อยู่ภายในกลุ่มของ Tool ตรงนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆมากมายเครื่องมือแรกนะครับที่เราจะมาดูกันก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Selection Tool เครื่องมือนี้นะครับถือว่าเป็นเครื่องมือหลักในการทำงานภายในโปรแกรม Adobe Premiere Pro เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการคลิกเลือกคลิปต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายคลิปรวมถึงการ ตัดคลิปบางส่วนนะครับโดยการ trim นะครับหรือเมื่อเรา trim คลิปเสร็จแล้วเราสามารถที่จะยืดในส่วนของคลิปที่เรา trim ออกไปนะครับได้ด้วยเช่นเดียวกันทั้งยังสามารถจะคลิกลงไปแล้วก็ลบคลิปที่เราไม่ต้องการออกไปก็ได้นะครับนอกจากนั้นก็คลิกขวา สามารถที่จะมีคำสั่งต่างๆที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็นการ unlink นะครับหรือว่าการเคลียร์ การคัดการ copy ต่างๆส่วนต่างๆเหล่านี้เราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า selection tool นะครับเพื่อที่จะทำการจัดการเกี่ยวกับคลิป อีกเครื่องมือต่อมานะครับก็คือเครื่องมือ track selection tool นะครับซึ่งจะอยู่ติดกันกับเครื่องมือ selection tool ตรงนี้ เครื่องมือนี้นะครับมีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราเองนั้นมีคลิปวิดีโอจำนวนมากที่อยู่ภายใน Timeline เราสามารถจะคลิกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับก็จะเป็นการเลือกคลิปวิดีโอที่อยู่ด้านหลังต่อไปได้เลยนะครับจากนั้นก็สามารถจะเคลื่อนคลิปวิดีโอได้ทีละกลุ่ม แต่ถ้าหากว่าเราคลิกคลิปวิดีโอที่อยู่ข้างท้ายนะครับเราก็จะเห็นว่าคลิปวิดีโอที่อยู่ด้านหน้านั้นจะไม่แสดง ว่าถูกเลือกด้วยนะครับซึ่งก็สังเกตได้จากสัญลักษณ์ของลูกศรที่ชี้ไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้ สามารถจะเลือกได้ซึ่งตรงนี้จะมีประโยชน์ถ้าหากว่าเราเองต้องการที่จะเคลื่อนย้ายในส่วนของคลิปตรงนี้ขึ้นไปไว้ในส่วนของ track อื่นๆนะครับซึ่งอาจจะเป็น track ที่อยู่ด้านบนเราก็สามารถจะคลิกแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับในลักษณะนี้ก็จะเป็นการย้าย track ขึ้นไปนะครับโดยการย้ายก็จะเป็นการย้ายพร้อมกันทั้งหมดเลยเป็นต้นนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้งานเครื่องมือต่อมานะครับเครื่องมือนี้นะครับจะเรียกว่า Ripple Edit Tool นะครับ เครื่องมือนี้จะใช้ในการซ่อนเฟรมบางเฟรมไปนะครับยกตัวอย่างเช่น ลักษณะของการใช้งานนั้นจะคล้ายๆกับในส่วนของการ trim คลิปวิดีโอนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าในส่วนนี้จะไม่ได้ตัดวิดีโอออกไปแต่ว่าจะเป็นการซ่อนเฟรมบางเฟรมไว้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะย่อขยายได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับการใช้งานในส่วนของเครื่องมือนี้ แล้วก็เครื่องมือต่อมานะครับก็คือเครื่องมือในส่วนนี้นะครับเครื่องมือนี้จะ เรียกว่าเครื่องมือ Rolling Edit Tool นะครับเครื่องมือนี้นะครับจะใช้ปรับความยาวในการแสดงคลิปโดยการลดหรือว่าเพิ่มเฟรมเหมือนกับ Ripple Edit Tool นะครับแต่ว่าจะไม่มีผลกับเวลารวมในการ edit คลิปนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่าผมเอง ใช้เครื่องมือนี้นะครับ โดยการคลิกลงไป แล้วก็ทำการย่อในส่วนนี้ลงมา จะเห็นว่าไม่สามารถย่อได้นะครับ ซึ่งเครื่องมือต่างๆ ที่จะใช้ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในส่วนของคลิปวิดีโอของเรานั้นจะต้องมีการ trim ไว้ก่อนหน้านี้ เราก็สามารถจะใช้เครื่องมือนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างผม ใช้เครื่องมือในส่วนของ Ripple Edit Tool ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการซ่อนเฟรมบางส่วนออกไป และ ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องมือ Ripple Edit Tool นี้อีกครั้งในการขยายเฟรมออกมานะครับ อย่างเช่นเราต้องการจะให้คลิปวิดีโอ car 2 นี้ มีการแสดงผลที่นานขึ้น แล้วเราทำการขยายออกไป จะเห็นว่าเวลารวมนะครับจะมีการขยายออกไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องมือนี้ แล้วเราต้องการที่จะขยายออกไปนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของคลิปวิดีโอที่ 3 นั้นจะถูกซ่อนเฟรมออกไปโดยอัตโนมัติ โดยที่จะมีคลิปวิดีโอที่ 2 นั้น ทับไปนะครับ แต่ว่าเวลารวมนั้นก็ยังอยู่ที่เดิมเป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับว่าความยาวของคลิปวิดีโอนั้นสามารถจะรับได้มากแค่ไหนนะครับ จะเห็นว่าเราต้องการจะย่อในส่วนของคลิปวิดีโอที่ 2 ลง แต่ว่าคลิปวิดีโอที่ 2 นั้นก็ย่อได้เพียงเท่าที่ คลิปวิดีโอ car 1นั้นจะสามารถขยายได้เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ขึ้นอยู่กับในส่วนของคลิปวิดีโอด้วยนะครับ จะเห็นว่าเราไม่สามารถจะขยายถอยหลังออกไปได้ แต่เราสามารถขยายไปด้านหน้าได้นะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็เครื่องมือต่อมานะครับ เครื่องมือนี้นะครับจะเรียกว่า Rate Stretch Tool นะครับ เครื่องมือนี้จะใช้สำหรับการปรับความเร็วในการแสดงคลิป โดยสามารถจะเพิ่มหรือว่าลดความเร็วของคลิปนั้นได้นะครับ ซึ่งเนื้อหาในการแสดงผลก็ยังครบถ้วน อย่างเช่น การเร่งภาพต่างๆนะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นกันไปในวิดีโอทั่วๆไป ยกตัวอย่างนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะนำคลิปเข้ามาสักคลิปหนึ่งนะครับ โดยใช้เครื่องมือ selection tool ผมจะนำคลิปที่มีความยาวไม่มากนะครับ ก็คือคลิป car 1แล้วกันนะครับ มีความยาวไม่มาก เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลอง play ให้ดูนะครับ โดยการ play นั้นผมปิดเสียงไว้นะครับ ก็นี่ก็คือลักษณะของคลิป car 1เอาละครับ ถ้าผมใช้เครื่องมือนี้ในการย่อลง เวลาของคลิปนั้นจะสั้นลงนะครับ เวลาในการแสดงผลสั้นลง แต่ว่าเฟรมทุกเฟรมนั้น จะอยู่เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทำการ play จะเห็นว่าภาพนั้นค่อนข้างจะแสดงที่เร็วมากนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราขยายออกไป แล้วก็ play อีกครั้งหนึ่ง รถนั้นจะวิ่งเป็นเหมือนกับภาพ slow motion เลยนะครับ และนี่ก็คือลักษณะของการใช้งาน ผมก็กด ปุ่ม Ctrl Z นะครับ ย้อนกลับการทำงานไป คราวนี้เราจะมาดูเครื่องมืออื่นๆกันต่อนะครับ เครื่องมือนี้นะครับ เครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตัดนะครับ ก็คือ
Lasso Tool
เครื่องมือนี้เราสามารถจะคลิก ลงไป เสร็จแล้วถ้าหากว่าเราต้องการจะตัดในส่วนไหน เราสามารถจะตัดได้เลยทันทีนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ตัดออกไปนะครับ เห็นไหมครับว่าคลิปวิดีโอนั้นก็จะถูกตัดออกไปนะครับ เป็นส่วน ในลักษณะนี้เราสามารถจะตัดคลิปวิดีโอแล้วก็ลบทิ้งไปได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ซึ่งการใช้งานตรงนี้ก็จะเป็นการใช้งานอีกรูปแบบหนึ่งในการ trim วิดีโอนะครับ โดยการใช้เครื่องมือนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องมือต่อมาครับ ก็คือเครื่องมือในส่วนของการเลื่อนฉากนะครับ ก็คือ Slip Tool ซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับ ผมได้ทำการจัดการให้ในส่วนของ car 1ตรงนี้นะครับมีผลโดยการเซตในส่วนของ set in set out ไว้ จากนั้นผมจะใช้เครื่องมือ selection tool นะครับ ลากลงมา ตรงนี้เมื่อเราทำการเลื่อนในส่วนของ indicator ดูนะครับ จะเห็นว่ามีการแสดงผลโดยการเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เลื่อนมา และคราวนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเองต้องการจะใช้ฉากใหม่ โดยในส่วนของคาหนึ่งนี้นะครับ มีฉากที่ยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลบนี้ออกไปนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับกำหนดค่า set in set out แล้วก็ลากลงมานะครับ นี่ก็คือในส่วนของคาหนึ่งนะครับ ที่เมื่อเปรียบเทียบกับต้นฉบับแล้วสั้นกว่ามากนะครับ เมื่อเราทำการ play ดูโดยการกดปุ่ม space bar นะครับ จะเห็นว่ามีการ play แค่ช่วงเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราต้องการที่จะใช้ช่วงอื่นของวิดีโอคลิปนี้ เราสามารถจะใช้ในส่วนของเครื่องมือนี้นะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะคลิกลงไปที่คลิปวิดีโอแล้วก็เลื่อนนะครับ ก็จะปรากฏมอนิเตอร์ขึ้นมา2มอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นฝั่งที่แสดงจุดเริ่มต้น ฝั่งทางขวามือจะแสดงจุดสุดท้ายของภาพวิดีโอที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถจะเลือกตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของคลิปวิดีโอที่เราจะนำมาใช้ได้นะครับ แล้วก็ลอง play ดู เห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้งานในส่วนของเครื่องมือนี้นะครับ ลองอีกสักครั้งนะครับ ผมเลือกตำแหน่งนี้เลยนะครับ แล้วก็ลอง play ดู เห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้งานเครื่องมือนี้ เพื่อจะให้เห็นภาพการทำงานของเครื่องมือ Slip Tool มากขึ้นนะครับ ผมก็ได้จำลองในส่วนของคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับที่หน้าต่างนี้ ซึ่งลักษณะของคลิปวิดีโอนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นความยาวของคลิปวิดีโอนะครับที่เรานำเข้ามาภายใน Timeline และในส่วนของช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เราตัดลงมาแล้วนะครับสำหรับวิดีโอของเรา และในส่วนของเครื่องมือนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถจะเลือกส่วนต่างๆ ของคลิปวิดีโอ ถึงแม้ว่าในส่วนของคลิปวิดีโอนั้นจะถูกตัดออกไปนะครับ เราก็ยังสามารถจะเลือกช่วงของวิดีโอที่เราต้องการได้นะครับ โดยการใช้เครื่องมือนี้เลื่อนไปยังช่วงของวิดีโอต่างๆนะครับ ในลักษณะนี้เราก็จะได้ตำแหน่งของวิดีโอตามที่เราต้องการนะครับ เอาละครับ ผมจะลบในส่วนของคลิปนี้ออกไป ต่อมานะครับ เราจะมาดูในส่วนของเครื่องมือที่ชื่อว่า Slide Tool นะครับ เครื่องมือนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการเกี่ยวกับคลิปวิดีโอที่มีการทริม มีการตัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้ในการซ่อนหรือว่าในการแสดงคลิปวิดีโอบางส่วนที่ถูกซ่อนออกมานะครับ โดยที่จะรักษาเวลารวมไว้นั่นเอง โดยการคลิกที่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนในส่วนของคลิปวิดีโอตรงนี้ออกไปได้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราเลื่อนในส่วนนี้ไปคลิปวิดีโอที่ 1 นั้นก็จะถูกซ่อนนะครับ และคลิปวิดีโอที่ 2 นั้น ก็จะทับในส่วนของวิดีโอที่ 1 ไปนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอที่ 3 นั้นก็จะขยายออกมาแทนที่ โดยจะมีการรักษาเวลารวมของคลิปวิดีโอทั้งหมดเอาไว้นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการทำงานของเครื่องมือนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องมืออื่นๆกัน เครื่องมือที่เราสามารถจะใช้งานได้อีกนะครับ ก็คือเครื่องมือในส่วนของ Pen Tool ตรงนี้นะครับ เครื่องมือ Pen Tool ตรงนี้นะครับ จะใช้ในการจัดการเกี่ยวกับ Keyframe ซึ่ง Keyframe นั้นเราอาจจะกำหนดได้นะครับ โดยการกำหนดให้มีจุดที่บริเวณเส้นสีเหลืองตรงนี้ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะกำหนด Keyframe คร่าวๆนะครับ โดยการคลิกที่เครื่องมือ Selection Tool คลิกลงไปที่ในส่วนของคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะกำหนด Keyframe จากนั้นก็ทำการกำหนด Keyframe ลงไปนะครับ โดยการเลื่อน Indicator มา ก่อนที่จะกำหนด Keyframe นะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับกำหนด Keyframe เอาละครับ คราวนี้ผมต้องการที่จะให้ในช่วงของรอยต่อวิดีโอนี้นะครับ มีภาพที่มืดหายไปก่อนที่จะค่อยๆสว่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือในส่วนนี้นะครับ selection tool นี้ทำการกำหนดได้ หรืออาจจะใช้เครื่องมือนี้นะครับ เพื่อทำการปรับนะครับในส่วนของเส้นตรงนี้ ผมก็ลองปรับดูนะครับ แล้วก็มาดูผลกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ลอง play ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าภาพวิดีโอนั้นแสดงผลมาแล้วก็หายไปก่อนที่จะเริ่มต้นแสดงผลใหม่นะครับ นี่ก็คือในส่วนของเครื่องมือที่ใช้สำหรับการกำหนดจุด keyframe นะครับ เราสามารถจะ add จุด keyframe เพิ่มเติมโดยการกด Ctrl คลิกลงไปนะครับ หรือถ้าหากว่าเราต้องการจะลดจุด keyframe เราก็ใช้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด คลิกลงไปนะครับ แล้วก็กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด ก็จะเป็นการลบ keyframe นะครับสำหรับเครื่องมือนี้ ต่อไปเครื่องมือ Hand Tool นะครับ เครื่องมือนี้จะใช้ในการจับ เพื่อที่จะเลื่อนในส่วนของ Timeline ดูนะครับ ว่าคลิปวิดีโอของเรานั้นมีความยาวมากแค่ไหน บางทีก็มีความยาวเกินในส่วนของหน้าต่างที่เราจะเห็นได้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี้จับ โดยที่เครื่องมือนี้จะไม่ใช่เครื่องมือในการเคลื่อนย้ายในส่วนของคลิปนะครับ แต่ว่าจะเคลื่อนย้ายในส่วนของมุมมองเท่านั้น และเครื่องมือนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับการซูมเข้าไปดูรายละเอียดใกล้ๆของคลิปนะครับ รวมถึงสามารถจะซูมเอาออกได้โดยการกดปุ่ม Alternate ที่คีย์บอร์ด เพื่อทำการซูมเอาออกมานะครับ ต้องการจะดูใกล้ๆก็ลากคลุม zoom in เข้ามาในลักษณะนี้นะครับ และนี่ก็คือกลุ่มของเครื่องมือที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นบนหน้าต่างของ Timeline ครับ